สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งาน AWS สำหรับการเทรนโมเดล Machine Learning กันครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของหน้า AWS ครับ เวลาเรากดเข้ามาในหน้า home มันก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาครับ วิธีแรกนะครับก็คือเราจะสร้างตัวที่ไว้สำหรับการเก็บ Dataset หรือว่าเก็บข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้ในการเทรนโมเดลนะครับ โดยเราจะเก็บไว้ใน เอส สาม ซึ่งเป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูลสำหรับ AWS ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะไปกดไปที่ Service แล้วก็เรียก เอส สาม ครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วเราก็จะกดไปที่คำว่า Create Bucket ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง Bucket ที่ผมเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อของ Bucket ที่จะที่เราจะสร้างขึ้นครับ ในที่นี้ผมจะเอ่อเป็นว่า test แล้วกันนะแล้วก็เลือก region ที่เราต้องการที่จะเอ่อไว้เก็บข้อมูลครับ โดย region ที่เราตั้งไว้ให้ เอส สาม เนี่ยจะต้องตรงกับ region ที่เราจะเอาไปใช้ใน SageMaker ด้วยครับ และสำหรับใครที่อยากมี เอส สาม อยู่แล้วเหมือนอันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันครับ ตอนนี้เราจะสร้างอันใหม่ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ทำการเขียน bucket ครับ อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าชื่อนี้ถูกใช้ไปแล้ว เราจะมาลองเปลี่ยนชื่อกันดูว่าชื่อที่เขาไม่ใช้ทันทีเอา test test ไม่ได้โอเค พอกด create bucket ครับ อ่า ได้แล้ว นี่จะเป็น bucket อันล่าสุดที่เราสร้างขึ้นมาครับผมตั้งชื่อว่า boat dataset ครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้าง bucket แล้วเราก็จะอัปโหลดไฟล์ที่ไว้สำหรับในการ train model machine learning เข้าไปใน bucket นี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ bucket นี้ แล้วก็กดอัปโหลดครับ หลังจากนั้นก็จะเราสามารถจะ add เป็นไฟล์หรือว่าเป็นโฟลเดอร์ก็ได้ครับ ในที่นี้ผมจะ add เป็นไฟล์แล้วกันครับ ซึ่ง dataset ที่ผมใช้จะเป็น iris dataset ครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นไฟล์ ซี เอส วี ครับ ก็เลือกไฟล์ต้องการแล้วก็กดอัปโหลดขึ้นไปครับ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลเขาว่าต้องการอัปโหลดไฟล์หรือว่าแก้ไขอะไรไหมครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ จะเห็นว่าอัปโหลดเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็สามารถกด close ได้ครับ อ่า เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ใน เอส สาม ของเราเนี่ยมีไฟล์ที่เราได้ทำการอัปโหลดไปแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการใช้ SageMaker ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ AWS เนี่ยเตรียมไว้ให้สำหรับในการเทรน Machine Learning โดยเฉพาะครับ ก็กดไปที่ Service ครับ ก็เลือก Amazon SageMaker ครับ โดยเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเขียนโค้ดหรือว่ารันโมเดลเนี่ยเราจะใช้บนโน้ตบุ๊กครับก็เหมือนครับก็เป็น Jupyter Notebook นั่นแหละครับ แล้วก็กดไปที่ Notebook Instance ครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมเคยสร้างไว้ก่อนอันนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างอันใหม่แล้วก็กดไปที่คำว่า create notebook instance ครับ อ่า แล้วก็ตั้งชื่อโน้ตบุ๊กครับจะตั้งชื่อให้เหมือนกับอันนั้นก็ได้ ตั้งชื่อเหมือนกับ เอส สาม ก็ได้ โอเค แล้วก็เลือกชนิดของโน้ตบุ๊กครับว่าต้องการโน้ตบุ๊กเอ่อรุ่นไหนขนาดเท่าไหร่ครับโดยเราสามารถเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของ AWS ครับ ว่าโน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องมีสเปคยังไงบ้างครับ ต่อมาแล้วก็เลือกมาด้านล่าง ไปที่ IAM role ครับ เพื่อจะกำหนดสิทธิ์การเข้าใช้เอ่อ Notebook Instance ตัวนี้ครับ แล้วก็กดที่ Create New Role ครับ แล้วก็เลือกการเข้าถึง เอส สาม ที่ไว้เก็บ Dataset ครับ โดยเราสามารถจะกำหนดว่าให้เข้าถึงเฉพาะบาง เอส สาม บางตัวก็ได้ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไป หรือว่าเราจะกดเป็น เอส สาม อะไรก็ได้ แล้วก็กด Create Role เข้าไป เมื่อ create เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ Create Notebook ได้เลยครับ อันนี้จะต้องใช้เวลาในการรอสักพักหนึ่งครับให้ทำการเซตเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนครับ หลังจากที่เครื่องเซตเสร็จแล้วครับ ก็จะขึ้นสถานะว่า in service ครับ แล้วก็มีให้เราเลือกว่าเราจะใช้งานโน้ตบุ๊กนี้ผ่าน Jupyter Notebook หรือว่า Jupyter Lab ครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้ Jupyter Notebook แล้วกันครับ เมื่อเราเข้ามานี้แล้วก็จะเหมือนกับ Jupyter Notebook ทั่วไป อันนี้ผมได้ลองสร้างก่อนอันนี้แล้ว คือถ้าเกิดตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็จะไม่มีอะไรเลย ก็สามารถจะกดไปที่ New เพื่อจะสร้างไฟล์ใหม่ได้ครับ โดย environment พวกนี้เป็น environment ที่ทาง AWS เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เราแล้วครับ มีพวก library หลักๆ ที่เราใช้ เช่น TensorFlow หรือว่า PyTorch ให้เราได้ใช้งานโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งเองครับ โดยผมจะใช้อันนี้ครับ TensorFlow สอง Python สามจุดหก ครับ เมื่อเข้ามานี้แล้วเราก็สามารถจะเขียนโค้ดเป็นรันในเซลล์ได้ตามที่ต้องการเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโค้ดที่ผมเอาไว้สำหรับการเทรนโมเดลในครั้งนี้ครับ โดยอันนี้เซลล์แรกก็จะเป็น library ที่เรา import มาใช้ ซึ่งใน library หลักที่เราจะต้องนำมาใช้ในการรันใน SageMaker นี้ก็คือ Boto สาม ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้เชื่อมระหว่าง SageMaker กับ เอส สาม ที่ไว้เก็บ Dataset ครับ ซึ่งโค้ดก็เป็นตามที่เห็นตรงนี้ครับ เมื่อเรา list รายการออกมาแล้วจะมันก็จะเห็นไฟล์ที่เราอัปโหลดไว้ครับ ของผมก็มี สอง ไฟล์นี้เป็นไฟล์ ซี เอส วี ครับ แล้วก็อันนี้ก็แบ่งทำการแบ่งเป็น train test ตามปกติครับ โดยเอ่อโมเดลที่ผมเลือกใช้คือตัว NetB ครับ แล้วก็ทำการสร้างโมเดลมาแบ่งเป็น x สิบ y สิบ แล้วก็เซฟโมเดลก็การเซฟเมื่อเราไปตัวนี้ก็จะมีโมเดลนี้โผล่มาแล้วก็สามารถที่จะโหลดโมเดลนี้ลงเครื่องเราได้ แล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้ครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมที่จะกดหยุดเอ่อเครื่องตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดทิ้งไว้จะกินตังค์เราเปล่าครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนมาตกใจบิล ก็ต้องปิดด้วยครับ ส่วนถ้าเกิดอยากจะใช้อีกเราก็สามารถจะสมมติผมจะเปิดอันนี้ก็สามารถที่จะกด start ได้ แล้วก็เริ่มใช้ได้ตามปกติเลยครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเทรนโมเดล Machine Learning โดยใช้ AWS ครับก็คือการสร้างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราขึ้นมาเลย ไม่ได้รันผ่านโน้ตบุ๊กครับ ขั้นตอนแรกครับ แล้วก็กดไปที่ Service ครับ แล้วก็เลือก อี ซี ทู ครับ ซึ่งก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะใช้ในการเทรนโมเดลครับ เมื่อเราเข้าไปหน้านี้แล้วเราเลือกไปที่ Instance ครับ แล้วก็ กดที่ Run Instance ครับ อันนี้เป็นเครื่อง Instance ที่ผมได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ สมมติถ้าเราต้องการสร้างเครื่องใหม่แล้วก็กดไปที่ Launch Instance ครับ แล้วก็เลือกเครื่องชนิดของเครื่องที่ต้องการครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายเครื่องตามนี้เลยครับ แต่ละเครื่องก็จะมีสเปคที่แตกต่างกันไปครับ เดี๋ยวเราสามารถที่จะไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของ AWS เช่นกันครับ ซึ่งในที่นี้ใช้เครื่องที่เป็นสำหรับ Deep Learning นะครับ ก็คือมันจะมี จี พี ยู ด้วยครับ ผมเลือกใช้เป็น Deep Learning Ubuntu สิบแปดจุดสี่ ครับ แล้วก็กด select เข้าไปครับ ต่อมาเลือกเเป็นขนาดของมันว่าเราต้องการขนาดไหน ก็เอาตามนี้เลยแล้วก็กด next ครับกด next ได้เลยครับหรือว่าใครต้องการจะไปตั้งค่าเกี่ยวกับพวก network ก็สามารถแก้ไขได้ครับแต่ผมผมขอไม่ได้ตั้งค่าอะไร แล้วก็พอมาถึงหน้านี้เป็นหน้าของการกำหนดขนาดของ storage ของเครื่องเราครับ ซึ่งค่า default ก็จะให้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยกิกะไบต์ครับ โดยเราสามารถจะปรับเพิ่มเป็น สองร้อย หรือว่า สามร้อย ได้ครับ ซึ่งเอ่อ rate ในการคิดราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ โดยเราสามารถตั้งได้ต่ำสุดที่ หนึ่งร้อย กิกครับ ต่อมาแล้วก็กด next ครับ สามารถจะใส่ tag name มาได้ครับ อะไรหรือถ้าไม่มีอะไรเราก็กด launch ได้เลยครับ ตรวจสอบข้อมูลครับว่ามีส่วนไหนต้องการแก้ไขอะไรไหมครับ แล้วก็กด launch ครับ ต่อมานี้เป็น key pair ที่เราต้องมีเพื่อจะเข้าใช้งานเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นครับ เราก็จะ create key pair ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่า boot underscore นั่นสิแล้วก็โหลด key pair นั้นมาครับ เราต้องเข้า เราต้องใช้ key pair เนี่ยในการเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ครับ ถ้าเกิดเราไม่มี key pair เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ได้ครับ สุดท้ายเมื่อโหลดเสร็จแล้วเรากดไปที่ launch instance ครับเมื่อ launch เสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า pending ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับให้เสร็จเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนครับ เมื่อเครื่อง Instance ของเราทำการรันครับ เราก็สามารถจะ Connect เข้าไปยังเครื่องตัวนั้นได้ครับ โดยหลังจากที่เราโหลด key pair เข้าไปในเครื่องแล้วเราก็สามารถจะเข้าไปเช็คได้ครับว่าอยู่ตรงไหนครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของ AWS เนี่ยเขาก็สอนวิธีในการที่จะใช้ Secure Shell เข้าไปนะครับ เรากดไปที่ Connect ครับ แล้วก็อันจะเป็น S S Client ครับ ก็คือเข้าโดยผ่าน Secure Shell ใน Terminal ครับ ซึ่งใช้ Key pair ของเราในการเข้าไปครับ นี่เขาก็จะบอกมาให้หมดเลยครับว่าต้องทำอะไรบ้างครับ ซึ่งในบางครั้งการใช้ Key pair อาจจะมี permission อาจจะติด permission อยู่ ผมก็เคยใช้แล้วก็ติดเหมือนกันก็เลยต้องไปแก้ก่อนนะโอเค แต่ที่เราแก้แล้วเราก็สามารถจะเข้าไปในเครื่องนั้นได้ครับ อันนี้ก็รอสักพักครับ อ่า เข้าได้แล้ว อันนี้จะเป็นหน้าตาด้านในของเครื่อง Instance ที่ AWS เขา provide มาให้เราครับเนาะอันนี้ก็จะมีพวก tutorial อะไรก็สามารถเข้าไปดูกันได้ครับ ซึ่งในเครื่องนี้เขาก็ได้ลง environment ของ Anaconda ไว้แล้วนะครับ เราสามารถจะเข้าไปเช็คได้ครับ โอเคครับ จะเห็นว่ามีเยอะมากเลยครับ เราสามารถจะเลือกใช้แล้วก็นำไปทำงานเราได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปลง library อะไรเพิ่มเติมมากครับ เพราะว่าตัวหลักๆเขาก็ลงให้แล้วครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไป compile อะไรนะครับ ซึ่งก็ช่วยประหยัดเวลาให้เราได้เยอะมากเลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการ present ไว้เท่านี้ครับ สมมติถ้าเกิดมีใครมีข้อสงสัยแล้วก็สามารถสอบถามมาได้ครับ วันนี้ขอบคุณครับ